เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ขอแนะนำให้คุณทำบุญบริจาค เพื่อเสริมดวงบ้าง เรื่องของการงาน การงานของคุณจัดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งคนค้าขายทำธุรกิจยิ่งปังมาก เพราะงานจะเข้ามากมายจนทำให้รู้สึกเหนื่อย ขอให้คุณอดทนอีกสักเล็กน้อย คุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักช่วงนี้มีแง่งอนกัน เพราะไม่ค่อยเข้าใจกัน แต่ในใจยังรักกันดี ส่วนคนโสดกำลังจะมีคนใกล้ชิด เข้ามาทำความรู้จัก แต่ขอให้ใจเย็นๆ ค่อยศึกษาดูใจกันไป ทุกอย่างก็จะลงตัวเอง สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงินมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดมือก็จริง แต่ขอให้ระมัดระวังเรื่องรายจ่าย เพราะมีเหตุที่จะต้องใช้จ่ายแบบกระทันหัน เรื่องของการงานมีโอกาสสำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ หากใครหวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ค่อยพูดตรงๆว่ารู้สึกอย่างไร เน้นการแสดงออกแทนคำพูดมากกว่า ส่วนคนโสดจะได้มีโอกาสพบเจอคนที่ตรงสเปคโปรไฟล์ดี แต่อย่างไรก็ต้องรอเวลาพิสูจน์ใจกันอีกสักพัก สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินคุณมีรายได้เข้ามามากมายหลากหลายช่องทาง ลองเริ่มการวางแผนการเงินไว้ก่อนตอนนี้จะกลายเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ของการงาน การงานอยู่ในช่วงขาขึ้น มีเกณฑ์ได้รับโอกาสเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ๆ เข้ามาท้าทายความสามารถ ซึ่งจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมาก ความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักพึงระลึกไว้ว่าคำพูดใช้อารมณ์ชั่ววูบมากกว่าเหตุผลอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะและผิดใจกันได้ ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยบ้างประปราย แต่ช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะของคุณที่จะมีความสัมพันธ์กับใครสักคน สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน คุณมีเกณฑ์จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีในอนาคต คุณเริ่มเก็บออมและวางแผนชีวิตที่ดีได้ในตอนนี้ เรื่องของการงาน การงานถาโถมเข้ามามากมายพร้อมๆกัน หากเรียกว่าขาขึ้นก็ว่าได้ แต่ขอให้คุณอดทนไว้ เพราะทุกอย่างคุณก็จะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความสัมพันธ์เหนียวแน่นเป็นอย่างมาก ไม่สามารถที่จะมีคนมาแยกออกจากกันได้ ส่วนคนโสด มีโอกาสได้พบรักกับคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เรียกได้ว่าตรงสเปคคุณเลยก็ว่าได้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ดวงชะตาการเงินของคุณแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยในขณะเดียวกัน คุณก็มีค่าใช้จ่ายต้องระวังเป็นพิเศษ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ดีแต่เหนื่อย เพราะไม่ว่าจะเป็นงานราษฎร์งานหลวง คุณก็สามารถเก็บไว้หมด และทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณกำหนดไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ รักกันไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ยอมปล่อยมือออกจากกัน ไม่ว่าจะเกิดความลำบากกันแค่ไหน ส่วนคนโสดมีโอกาสเริ่มต้นและเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนที่นิสัยดีและโปรไฟล์ดีอีกด้วยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคุณมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดสายหากลงทุนในระยะยาวก็จะมีผลดีในอนาคตและมีโอกาสที่จะยกระดับฐานะอีกด้วยเรื่องของการงานการงานของคุณการทำงานเกี่ยวกับการงานจะประสานงานในหน้าที่การงานทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างดีและประสบความสำเร็จตามที่คุณคาดหวังเอาไว้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักให้พูดคุยกันตรงๆด้วยเหตุผลและมีปัญหาอะไรที่ค้างคาใจก็สามารถคลี่คลายได้คนโสดมีงานเป็นคู่ยังไม่เห็นแววที่จะสนใจเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้จะหยิบจะจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดปัญหาที่เคยติดติดขัดขัดก็จะคลี่คลายได้เป็นอย่างดีเรื่องของการงานการงานที่ทำงานกับคนจะสร้างเรื่องอึดอัดให้คุณบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็จะพ้นไปได้อย่างแน่นอนและเริ่มลงตัวมากขึ้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์รักกันดีคอยเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันเสมอส่วนคนโสดแต่งตัวสวยหล่อเตรียมรอไว้ได้เลยความรักครั้งใหม่จะเข้ามาเยือนแล้วดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ